ให้เอฟ
คิดอยู่ว่า
ซี ตัดเล่นเอานะครับผม
เอาซะบ่มื้อนี้จักพันคูณพันแก้จนซะบ่
ตัวไหนล่ะครับพัน
ว่าซั่น
โอ้
คุณพัน
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนพันคูณพัน
นี่แล้วหกห้าเก้านี่
หกห้าเก้าโอ
แม่นพันคูณพันซะบ่นั่งคิดอยู่นี่ค่าขึ้นไล่สดอยู่บ่ทันได้ซื้อ
้
อืม
โอ้
งวดนี้เก้ามาอีก โอ้ ขอบคุณครับผมตรงใจเลยนะ ถ้าเก้ามาเนี่ยครับ
ตรงใจโอปอเลย
ตรงใจผมเลยนะ โอ้ แม่แม่ขาวก็มานะครับผมแม่การ แม่ถูกทุกงวด
อืม โอ้ยเส้นครับแม่เส้นเส้นครับเส้น
เอาแม่แม่เชิญเชิญเชิญเลยครับแม่ โอ้ย แม่แม่แม่เชิญข้างหน้าหน่อยครับ คุณแม่ครับ
เส้นข้างหน้าครับ
อืม
ไปเสียหญ้านี่แหละอันผู้ถืออยู่น้ำปูแม่ถือสวด
บ่ได้มาบ่ได้มา
เอาแม่แม่เชิญเชิญข้างหน้าหน่อยนะครับ คุณแม่ครับ
ทั้งหนาจักบาทเนี่ยว่าให้หมู่ลูกฟังแม่แม่จะถือสวดได้บ่แม่
นี่ตรงนี้แหละครับแม่เออตรงนี้แหละครับแม่
สวัสดีค่
ว่าไง
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่
โอ้แม่ถือสู้หวดสู้หวดได้บ่จ้า
อันได้มาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าว่าหันมาผ่านฟังศูนย์เก่าแล้วเขียนไว้เราบ่ได้เอา
เอาที่ปูปูเฮ็ดอันเลขเสียงแม่บ่ได้เอาบ่
มาเบิ่งน้ำเพิ่นเด้ บ่ได้เอาจะเห็นน้ำเพิ่นอยู่ยังบ่ได้เอา
เท่
เสียดายยังว่า
เสียดายปูเราเฮ็ดถือสู้หวดสู้หวดเลยเห็นบ่แม่
เฮ็ดถือคุงวดเลยเด้
เลขเชือกนี่ใช่ไหมแม่
อืม
แม่นว่างันเลขเสียงหันก็พากันมาเบิ่งขันน้ำมนต์เพิ่นก็ได้สองสองหกสาม
อืม
แล้วกันได้แต่หกสาม
ค่ะ
อืม
ได้น้ำเพิ่น
อื
อันนี้ปูไก่ชีดปูเนาะอยู่อยู่บ้านนี้เลยเห็นบ่แม่
ม งวดงวดที่ออกแปดหกสามนั่นใช่ไหมแม่แม่ได้สองหกสาม
แม่น เด้เอ้ยได้สองหกสาม
เอฟ ซี ได้แปดหกสามตรงๆเลยได้แม่
โอ้ย
เออ
พากันได้หลายปานใดละบาด
โอ้ไม่
อันพวกหนูบ่ได้ซื้อมัน
คนคนอยู่ทาง
เด้
ไปหลายหม้อง
บ้านครับแม่
มีแต่ เอฟ ซี ได้บ่หันแม่ถือกว่าหันสองศูนย์เก้าน่ะ
อันยังว่าอันสองศูนย์เก้าพากันเขียนไว้แล้วมันแล้วว่า
ค่ะ
อันเพิ่นให้อันสองเก้าศูนย์เฮาไปเอาเฮาไปเอาไปเที่ยวลาวเด้อว่าซั่นว่าบัดนี้พากันลืมตัวบัดมันเลยออก
อืม เอาแตกสามตัว
มันมันเลยออกศูนย์อัน
ศูนย์เก้าสองบ่
เก้าสองแหม
อืม
มันเลยว่าเฮาไปเที่ยวไทยเลยว่าจั่งซี้ไป
อืม
อ่า
เที่ยวไทยมันก็มาออก
สามตัวเลย
สองศูนย์เก้า
ศูนย์สอนแม่นโอ้ยแล้วพากันรอบกันว่าเสียดายเฮาเนาะเลยว่าจั่งซี้
อืมมื้อนี้ไปซื้อหยังค่ะมื้อนี้
เอาไปนี่มันไปซื้อเครื่องมาไหว้งา
อ๋อปู่สิไหว้มื้อใดแม่
คือว่ามื้ออื่น
นั่น
อืม
สิไหว้มื้ออื่น
เพิ่นไหว้มื้ออื่นคือว่าจั่งซี้เดะ
โอ้เพิ่นสิเอาเลขเสือกมื้ออื่นบ่แม่
ก็ก็บ่ทันเอาเพราะว่าเพิ่นสินัดพู้นล่ะวันที่สิบสี่แต่ว่าเพิ่นสิไหว้ไปก่อนจั่งซี้ล่ะ
อืม
ว่า
เพิ่นสิเฮ็ดเอาส่วนตัวก่อน
เพิ่นสิเฮ็ดนั่นซะก่อน
โอ
โอ้เพิ่นสิไหว้สักก่อน
เพิ่น
้
ไหว้สักก่อนจั่งค่อย
สิไหว้ซะก่อนเพิ่นสิไหว้ซะก่อนเพราะว่าเพิ่นนัดเพิ่นแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
แม่ฝันดีบ่หลังงวดนี้
เพิ่นนัดย่า เพิ่นบ่ทันได้ฝันเกี่ยวฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่เดะเมื่อคืนนี่
ฝันเกี่ยวปูนี่
ฝันเกี่ยวปู่นี่
จ้า
แต่ว่าเฮ็ดอิหยังดอกคนหลายหลายอยู่วัด คันจักหาก่อนกับฝันเกี่ยวเพิ่นคือกันเลยว่าคันฝันเกี่ยวเพิ่นยามใดเลขเพิ่นเข้ายามนั้นแหม
โอ้ อืม แล้วจะ
ฉันได้เข้าอีกอยู่ดอกงวดนี้
ครับ แม่มักตัวไหนแล้วแม่
นี่บ่
งวดนี้
แต่ที่มักมาไปแบบ
คนดัง
มักห้าศูนย์ป่ะ
งวดนี้ป่ะแม่
จ้า
ห้าศูนย์บ่ครับ
อื
จ้า
ม
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
เลขแม่บ่จ้ะ
ห้าศูนย์ห้าเก้า
ห้าศูนย์ห้าเก้าเลขแม่มากบ่จ้ะ
เลขประจำบ้านเรียกนี่แหละ
อื
อื
ม
ม
ห้าศูนย์ห้าเก้า
แต่กี้ย่าสินล้านนี่ให้เลขถือประจำแม่นบ่ค่ะ
เลขถือประจำพระเจ้าแค่มันเอาเป็นนั่นมีดวงอันถือดูแล้ว
อืม แต่ว่าเลขอีแม่มักมักนี่คือเลขมันมาในล็อกบ่จ้ะ
มาได้หรอก
ห้าศูนย์ห้าเก้า
ห้าศูนย์ห้าเก้า
คือเลขล็อกคุณแม่นี่ถือทุกงวดเป็นผู้ใกล้ชิดปู่
ใกล้ชิด
แม่ว่ามีเบอร์โทร
เอามีอะไรมีอยู่ละเบอร์โทร
รับสายไวบ่เนาะบาดเนี่ย
ถูกมากี่งวดแล้วคุณแม่ครับ
เอามันมาบ่าอยู่สองสามงวดมันติดต่อกันตั้งว่าสามงวด
โอ
อืม
ต่อกัน้ หกเกตก็มาเอาอยู่นี่
ครับ ส่วนมากมาเอากับปู่นี่แหละครับ
แม่นั่นปูเลยหกเกตบัดนี้อีหยังเก่าอีหยังอีกก็พากันมาเอาอยู่นี่เดี๋ยวสามงวดต่อกันเนาะมาขันอยู่สองงวด
อืม
อืม
เจอพระที่สามแล้วมาถือฟังหกสามมาให้
โอ
อื้ มถือคักถือแน่
แม่นี่คืออุปถากปู่อยู่ที่วัดนี่เนาะแม่เนาะคนใกล้ชิดเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นว่า งวดนี้แม่สิซื้อห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าเก้าเนาะค่ะเอองามอยู่เลขแม่นี่บ่ปิวได้แม่ขาวเนี่ย
ห้าเก้า
แต่ว่ายามปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์แม่ก็สิตีเอา
ตีเอา
โอ้ลางเที่ยแม่ก็ตีถูกลางเที่ยปู่ก็ตีบ่ถูก
ตีถือพากันสวดพากันมาเบิ่งช่วงนั้นกับกันได้อย่างได้ตาล
อืม
พากันถือสามงวดเจ้ากันมันก็เก็บเก่าเนาะ
จ้ะ
พากันถือมาก
อืม
ถูกสามงวดพู้นน่ะค่ะ
ครับ ก็วันวันนี้ก็ได้มาเจอแม่ขาวนะคงจำกันได้เนาะสำหรับแม่ขาวแม่นนะจะแม่นตลอดนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
คุณแม่จะจะเป็นคนดูขันน้ำมนต์ให้กับปู่ใช่ไหมครับ
แม่ แม่
อืม
ยายยายนี่ก็เบิ่งดีเด้
อืม
ยายก็เบิ่งดีเลยยาย
ครับ
อืมย้านก็เบิ่งดี
คือ บางทีปู่ดูไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยแม่ก็มาดูให้ใช่ไหมครับ
อ่า เบิ่งว่าหันพากันมันเห็นบ่พากัน มันหกกับเก้าอยู่นำกันได้นี่ว่าซั่นว่า
ครับ
อืม
ผู้หนึ่งก็มาเบิ่งก็ว่าไปเบิ่งเอาผู้หนึ่งก็ว่าหกศูนย์ผู้หนึ่งก็ว่าเก้าศูนย์ไปจังซี่นะ
อืม
อื มบางคนก็เห็นสองศูนย์เก้า
อืม สองศูนย์เก้าแต่ว่าปู่เพิ่นเน้นเก้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์ว่าหั่นเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เด้อเก้าศูนย์เด้อเพิ่นว่า
เก้าศูนย์ อันแม่ถูกบ่ถูกนำเขาบ่
อันบ่ได้ถือแค่ว่าเขียนไว้แล้ว
เขียนตัวใดไว้จ้ะ
เขียนอัน เขียนนั่นสองตัว
จ้า
สามเก้ากับศูนย์เก้า
โอ้
โอ้ยตรงๆเลย
ตรงตรงๆแม่คือว่าซื้อลืมบ่
เอาจังว่าเริ่มจังว่าเป็นยังไงล่ะเอาคือว่าจั่งซี้เนาะบัดนี้ผู้หมู่มานำกันอยู่หั่นยายเอาเด้ออันศูนย์เก้าเรียกอาจารย์เลยว่าซั่น
อืม
ผู้นั้นหลานก็เลยได้อยู่นำหมู่เพิ่นห้าพันอยู่
อืมเขาถือเบิดบ้านได้บ่แม่
ถือตัวทางเขามาจากไกลๆทางพูนเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำเพิ่นก็ไปเอาเพิ่นก็ถือคือ้กัน
โอ มีคนมาทำบุญนำเพิ่นอยู่เนาะพอให้ปู่เพิ่นดีใจเนาะแม่เนาะ
ทำบุญนำเพิ่นทาง ทางเชียงใหม่เชียงเพิ่นเขาเจ้าไป
อื
ค่ะเขาเจ้าถือหลายถือ
ทำงาน
ม
จักแสน
เพิ่นอันเขาก็ผู้ละสี่พันห้าพันไปทีละเจ้ามาเจ้าซื้อไว้
อื มมันหลายตัวเนาะว่าหั่นเนาะ
หลายตัว
ค่ะเอาบาดนี้ขอ อันนี้เป็นผู้ใกล้ชิดปู่คุณแม่คุณแม่ขาวเนาะแต่กี้เอิ้นแต่แม่ขาวแม่ทำวัด
ครับ แม่ขาว
จ้ะอันที่ซื้ออีดีนี่ซื้อเลนนี่ซื้อหยังก็แม่
ซื้อเหรียญบ่มีแต่ซื้อตรงเลย
บ้า
<laughs>
ตรงเลยที่
<laughs> ซื้อตรงเลย
ครับ
แม่เรียกแม่ตัวใดก็จ้า
ฮะ
เรียกคุณแม่
เลขแม่ตัวไหนครับ ที่มักที่ที่แม่จะซื้อครับผม
ที่มักอ่ะ
ค่ะ
ลูกจดไว้ก่อน
ห้าเก้ากับห้าศูนย์
ห้าเก้ากับห้า
ห้าเก้ากับห้าศูนย์
จ้า
อืม
เลขมักเลขชอบบ่แม่
จ้า
ห้าเก้ากับห้าศูนย์
งวดนี้บ่แม่งวดวันที่
งวดนี้ล่ะงวดนี้
สิบเจ็ดมกรานี่บ่ค่ะ
จ้า
ห้าเก้ากับห้าศูนย์ข้างหลังเรานี่เป็นหญ้าสิ้นลามใช่ไหมครับคุณแม่
จ้าจ้า
ก็คือว่า ใครมาขอนี่ส่วนมากจะได้ไหมครับคุณแม่ครับ
มาขอเพิ่นก็ได้แล้ว
โอ้ ครับถ้าเกิดเรียกว่าหญ้าสินเหียนนี่ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้กี่คนเอิ้นว่าซั่นล่ะเพิ่นเลยเปลี่ยนชื่อใหม่
โอ
แม่ยกให้ลูกจักบาทเนี่ยอันนี้เลขแม่ขาวเด้อค่ะ
้ ครับ อ๋อเอฟ ซี
ผู้เพิ่นมีโชคมีหมานดูเนาะค่ะผู้อยู่ในวัด
ครับ
ดูแลวัดแต่ค่ะอยู่ใกล้วัดปู่เนาะคนในบ้านนี่ละ ค่ะเลขของคุณแม่
คือเป็นคนดูขันน้ำมนต์ปู่
แม่น
อืมผู้อยู่เบื้องหลังเลยนะครับนี่
อันนี้
ค่ะ
ผู้เบิ่งขันน้ำมนต์
ใช่
นี่ละเพิ่นเบิ่งแม่นแม่นเด้นั่นเที่ยอันปู่เบิ่งบ่ถือเพิ่นก็สิเบิ่งถืออยู่ผู้เดียวเพิ่น
อืม
ห้าเก้า
มันแม่นพ่อก็สิสัมภาษณ์ให้
ห้าศูนย์
เอฟ ซี ฟังอยู่เนาะ
ครับ
สำหรับหกนั่นปีนหัวลงแม่นบ่จ้ะ
อืม ค่ะปีนหัวลงเป็นหาหกกันไว้เนาะลางเที่ยกับปีนเนาะคุณแม่
ห้าเก้า
เก้ากับหกนี่มันไว้ใจบ่ได้เนาะ
จ้า หกกับเก้าตัวเดียวกัน
คือจังศูนย์หกมาหันละซื้อได้หลายออกศูนย์เก้าก็มี อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เลขชอบของคุณแม่
แม่
ชอบกับจังตามบ่มากับพานอันนี้คือ
แม่หันมาทางนี้นิดนึงครับ
คุณแม่เขา อ่า ผู้ใกล้ชิดผู้เลขเสือกเนาะ
ทั้งนี้ที่โดนๆได้แม่ยาสินดาม
อืมเอามีห้าเก้า
อืม
กับห้าศูนย์นะครับกลับหัวคือห้าหกเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
อันเลขเสือกปูนี่สิบ่มีหลุดบ่แม่
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้
บ่มีรถ
เพียงแต่ว่าเฮาสิตีถืกบ่
จ้า
ให้ เอฟ ซี ตีเอานำแม่นบ่ขันน้ำมนต์เพิ่นน่ะ
จ้าเอฟซีเอานำ
อื
อืม
มค่ะ อันนี้คือ
เป็นคนใกล้ชิดปู่นะครับ
ผู้ใกล้ชิดเพิ่นสิฮู้ว่าเลขปู่สิเข้าแบบใดเนาะ ลางเที่ยก็ กลับหัวเนาะค่ะเนาะเลขเก้าเป็นเลขหกเลขหกเป็นเลขเก้าเนาะค่ะ อันนี้เลขแม่ขาว
ครับ
โชคดีที่ได้เจอคุณแม่เนาะมื้อนี้ก็ได้ฝาก เอฟ ซี เอฟ ซี ก็สิจำได้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นแฟนคลับหลายคนอยู่
ครับเอาลงก่อนก็ได้ครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ
อ่าขอบคุณคุณแม่ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สลาเวลามาเว้านำเนาะ
แม่ขาวนะครับผมเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
ไปหาปู่บ่เฮา
ไปไปหาปู่กันครับทีนี้
หาเขามา
ค่ะ
โอ้
โอ้เป็นผู้หาแนวกินให้ย่าพร้อม
งาเขากินเดียว
อืม จ้า คุณแม่มารับ
มากินแตงโม
มารับไปส่งหอนำเพิ่นว่า